Bena diary EP นี้เราออกเดินทางไปกันที่จังหวัดสระบุรี เราจะพาทุกคนไปพักผ่อนสมองหย่อนใจกันที่ All Camp ลานกางเต็นท์ที่เขาว่ากันว่าดีที่สุดในตอนนี้ค่ะ มาถึงก็ต้องรีบกางเต็นท์กันก่อนเลยนะคะ เพราะฝนเนี่ยทำท่าจะตกแล้วค่ะ ที่นี่มีค่ากางเต็นท์อยู่ที่คนละ 300 บาท ไม่รวมอาหารเช้า และที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ แต่ลานกางเต็นท์มี Wi-Fi ไว้ให้บริการค่ะ ไปดูโซนกางเต็นท์ของที่นี่กันค่ะ ที่นี่มีทั้งหมด 2 โซน โซนริมน้ำกับโซนลานหญ้า แต่ที่เรากางเนี่ยคือโซนลานหญ้านะคะ เพราะจะใกล้ห้องน้ำและใกล้จุดจอดรถค่ะ และแล้วสิ่งที่เราคาดคิดไว้ก็เกิดขึ้น ฝนตกหนักมากค่ะทุกคน ดีว่าที่เราเนี่ยกางทับเสร็จก่อนนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยมีที่หลบฝนอย่างสบายใจค่ะ
โอ้โห สู้ชีวิตสู้
ในเมื่อฝนไม่หยุดตก คน campping ก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันค่ะ ไปกางเต็นท์กันต่อกลางสายฝนเลย สิ่งที่ไม่คาดฝันยิ่งกว่า นั่นคือ น้ำเข้าเต็นท์ค่ะทุกคน น้ำท่วมค่ะ ในเมื่อเราสู้ชีวิต แต่ชีวิตดันสู้กลับก็เป็นแบบนี้ละค่ะ เรากางเต็นท์ไม่ทันนะคะ ก็เลยทำให้น้ำเนี่ยเข้าเต็นท์ เดี๋ยวขอตัวไปวิทน้ำก่อนนะคะ
เรารอดจากการน้ำท่วมเต็นท์แล้วนะคะ ซึ่งบีอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลย พี่วอยทำอย่างเดียว เนี่ยค่ะ นี่ก็คือเต็นท์ของเราอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ อันนี้มันสำหรับกี่คนน่ะ
ถ้านอนสบายก็ คนเดียว
จริงๆแล้วพี่บอยบอกว่านอนคนเดียวสบายกว่า
ต่อไปเราไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกที่ All Camp เขาจัดไว้ให้กับเหล่า campping กันค่ะ ที่นี่นะคะมีไมโครเวฟ มีเตาแก๊สไว้สำหรับอุ่นอาหารนะคะ ใครที่ไม่อยากทำอาหารเนี่ยก็สามารถซื้ออาหารจากข้างนอกเข้ามา แล้วมาเวฟที่นี่ได้ค่ะ จุดต่อไปไปดูจุดล้างจานกันค่ะ ที่นี่นะคะมีจุดล้างจานไว้ให้บริการเยอะพอสมควรเลยค่ะ นอกจากนั้นที่ตกใจคือมีน้ำยาล้างจานและฟองน้ำไว้บริการค่ะ ข้อนี้ถือว่าดีมากๆเลย เพราะบางครั้งเนี่ยตัวบีเองยังลืมน้ำยาล้างจานมาเลยค่ะ มาแค่ตัวกับเต็นท์เท่านั้นจริงๆค่ะ จุดต่อไปนะคะ เป็นจุดที่ทำให้บีเนี่ยตัดสินใจมาที่ All Camp เลยค่ะ นั่นก็คือห้องน้ำนั่นเองค่ะทุกคน ห้องน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ปฏิเสธและเลี่ยงไม่ได้สำหรับสาวๆสาย campping ค่ะ เพราะห้องน้ำเนี่ยควรที่จะสะอาดแล้วมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ห้องน้ำหญิงมีทั้งหมด 4 ห้องค่ะ แบ่งแยกเป็นโซนเปียกกับโซนแห้ง และที่สำคัญมีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้บริการด้วยนะคะ มีกระจกยาวและไดร์เป่าผม เอาไว้ให้สาวๆเนี่ยแต่งตัวกันได้เพลินๆเลยค่ะ ห้องสุขาที่นี่แยกออกมาจากห้องน้ำอีกนะคะ มีทั้งหมด 2 ห้อง ตกแต่งเป็นแบบสวนหินค่ะ ได้บรรยากาศสปามากๆเลยค่ะ เลือกไม่ผิดจริงๆ ที่มาที่นี่ค่ะ สาวๆ คนไหนที่มา campping แล้วกลัวห้องน้ำไม่สะดวก ที่นี่นะคะ บี confirm ว่าสะดวกสะอาดและสวยค่ะ สำหรับใครที่กลัวการ campping แล้วจะอด ที่นี่ไม่อดนะคะ มีร้านขายของชำเฉพาะข้างในเลยค่ะ สามารถซื้อน้ำแข็งได้ตลอดเวลานะคะ รวมถึงมีอาหารและเครื่องดื่มไว้ให้บริการค่ะ ถึงเวลาอาหารเย็นกันแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราเลือกที่จะไม่ทำอาหารค่ะ เราสั่งเป็นชุดหมูกระทะจากข้างนอกเข้ามานะคะ เขาก็ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาส่งเราถึงที่ลานกางเต็นท์เลยค่ะ ราคาหมูกระทะนะคะอยู่ที่ชุดละ 350 บาท มีอุปกรณ์ในการกินครบเลยค่ะ ไม่ต้องเตรียมถ้วยชามไปเลยนะคะ สะดวกจริงๆ มาบิวอารมณ์ในการกินกันหน่อยค่ะ มีคำกล่าวที่ว่าการมาเที่ยวกับใครสักคนแบบนี้ เราว่ามันดีนะ ถ้าเขาเข้าใจเรา แล้วเราเข้าใจเขา ต่างคนต่างแลกเปลี่ยนความรู้สึกกัน แล้วคุยไปในทางเดียวกัน มันคงมีความสุขมากๆเลย สำหรับบีแล้ว คำกล่าวนี้ใช้ได้จริงๆค่ะ เพราะการมา campping ทำให้คนสองคนมีเวลาได้พูดคุยกันมากขึ้น ได้ฟังเสียงธรรมชาติ ได้ฟังเสียงที่อยู่ข้างในตัวเรา มันทำให้เราสามารถใช้สติปัญญาได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ และนี่คงเป็นเสน่ห์ของการ campping จริงๆค่ะ คุยกันไปคุยกันมาจนเพลิน จนถึงเวลาต้องเข้านอนแล้วค่ะ เพราะพรุ่งนี้อยากตื่นมารับอากาศบริสุทธิ์ยามเช้า ฝันดีนะคะทุกคนแดดส่องฟ้าเป็นสัญญาณวันใหม่ อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ ได้เวลาแปรงฟันล้างหน้าให้สดชื่น แล้วเดี๋ยวไปทานข้าวเช้าพร้อมกันนะคะ
อาหารเช้ามาแล้วนะคะ ที่นี่แบบว่าไม่ต้องทำอาหารเลยอะ เมื่อคืนลาบก็อร่อยเนาะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาอาหารอุ้ย ร้อน อร่อย ช่วงนี้นะคะก็จะมารีวิวเต็นท์ให้ทุกคนดูนะคะ ไหนๆก็มาใช้ชีวิตแบบ slow life ไปแล้วนะคะ 1 คืน เต็นท์ที่เราใช้นะคะก็เป็นเต็นท์ยี่ห้อโคแมนค่ะ เต็นท์นี้นะคะเป็นเต็นท์แบบกระโจม รุ่นก็คือรุ่น TP325 นะคะ เป็นเต็นท์เหมาะสำหรับ biker นะคะ ซึ่งเราก็กะจะเปลี่ยนสายเป็น biker แล้วแหละ เราก็เลย เปลี่ยนเต็นท์มาใหม่นะคะ ตัวนี้ดีอย่างไร ตัวนี้ดีตรงที่ว่ามันเล็กค่ะ เหมาะสำหรับใครที่แบบไม่ชอบขนของเยอะ เพราะว่าเต็นท์โดยปกติทั่วไปมันก็จะแบบใหญ่และหนักมากใช่ไหมคะ รุ่นนี้เนี่ยเบาผู้หญิงก็สามารถกางได้ แต่ บีไม่กางค่ะ ให้พี่บอยกางนะคะ เราก็นั่งรอสวยๆ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูข้างในเต็นท์กันนะคะ ว่า เอ๊ะ เวลาคนมาเต็นท์เนี่ยเขานอนกันยังไง มันลำบากหรือเปล่า ปวดหลังปวดคอหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะ เป็นมุ้งนะทุกคน ยุงไม่สามารถเข้าไปกัดได้นะคะ ตัวนี้ กันแมลงได้ดีเลย นี่คือข้างในเต็นท์เรานะคะ เวลานอนเนี่ย เราก็ไม่ได้นอนพื้นเฉยๆนะทุกคน มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นที่นอนเป่าลมใช่ไหม
ใช่
เป็นที่นอนเป่าลมนะคะ เนี่ย มันก็มีความหนาประมาณนึงนี่ อันนี้กี่ฟุตอะ5 ฟุต
ประมาณ5 ฟุต
อันนี้เป็นที่นอนเป่าลมประมาณ5 ฟุตนะคะ ก็ได้อยู่นะทุกคน ไม่ปวดหลังเลยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยมันเป็นแบบคลื่นๆอะเวลานอนมันก็จะไม่ปวดหลังนะคะ นี่ ไม่ลำบากอย่างที่คิดนะคะ มากางเต็นท์สบายด้วยได้สูดอากาศ ปอดเราก็จะดีนะคะ อันนี้ก็เป็นข้างในเต็นท์คร่าวๆก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เมื่อก่อนอะของเราเยอะมาก แต่ว่าเราเรียนรู้แล้วว่ามันเหนื่อยมาก เราก็เลยค่อยๆทยอยของออกให้มันน้อยลงเหลือน้อยที่สุด เหลือที่มันจำเป็นนะคะ ดูข้างในเต็นท์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปมาดูสิ่งจำเป็นที่เวลากางเต็นท์เราก็ต้องมีนะคะ นั่นก็คือเจ้า tarp ตัวนี้ค่ะ tarp มีหน้าที่อะไรนะคะ tarp มีหน้าที่กันแดดกันฝนค่ะ กันพวกกิ่งไม้เวลาที่เราต้องไปกางใต้ต้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะตกกระทบกับใบหน้าเราได้นะคะ การที่มี tarp เนี่ยมันก็ช่วยเราได้เยอะค่ะ ซึ่ง tarp ที่เราใช้นะคะ ก็เป็นของโคแมนเหมือนกันนะคะ ควรจะต้องมีนะคะ เพราะว่ามันช่วยเราได้เยอะมากเลย ถ้าเกิดว่าเรามีแค่เต็นท์อย่างเดียวอ่ะ บางทีตัวเต็นท์อ่ะเขามี inner ออกมาค่อนข้างน้อย มันเหมาะแบบสำหรับสายแบบ solo camp ใช่ไหม สาย solo camp แบบไปคนเดียว แต่ถ้าแบบ2คนขึ้นไปแล้วต้องมีกิจกรรมในการ camping เยอะเนี่ย ควรจะต้องมี tarp นะคะ อย่างน้อยเวลามากางเต็นท์หน้าฝนเนี่ย ฝนมันจะตกก็กาง tarp ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกางเต็นท์ แล้วตัวนี้ที่ชอบอีกอย่างก็คือกันแดดค่ะ นั่งแล้วตัวไม่ดำนะคะ ก็ช่วยเราได้ปกป้องแสงแดดให้ผิวเราประมาณนึงเหมือนเป็นฟิล์มเคลือบนะคะ วันนี้จะต้องกลับบ้านแล้ว จะต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเร่งด่วนอีกแล้วนะคะ
และแล้วก็เดินทางมาถึงเวลาที่เราต้องกลับไปสู้ชีวิตกันอีกแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ การมา campping เท่ากับการออกมาใช้ชีวิต อย่าลืมออกมา campping กันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Bena diary ใน EP หน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมของทุกคนมากๆเลยนะคะ มีที่ไหนอยากให้บีไป หรือมีคำแนะนำอะไร บียินดีน้อมรับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณค่ะ